สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการยิงเซิร์ฟ Roblox นะครับ โดยการที่สอนหา ไอ พี เนาะ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ไม่ได้สอนหา ไอ พี นะครับ ว่าหายังไงแบบอย่างแรกนะ ให้หาโหลดนี่ตัวนี้ก่อน Net Limiter สี่
Hey, yeah, one, two, three, four.
นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ตรงใต้ล่าง คลิปเลยก็กด
How many bitches are at my door?
ดาวน์โหลดมานะครับ
Four, five, six, eight. I can't count, not today. One, two, three, four. How many bitches are at my door? Four, five, six, eight. I can't count, not today. How many bitches are at my door? Huh? I fucked that bitch and I went to the store.
โอเคครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เราก็ทำการเปิดมา เลย
How many bitches are calling my phone?
นี่แล้วก็ รอมาติดตั้ง ไอ้ของผมมันติดตั้งแล้วนะครับ ก็มันจะขึ้น already installed นะครับ ก็เออ
I'ma be fucking your bitch.
นี่เดี๋ยวมาดูใน Discord ได้นะครับ ว่านี่ตามนี้เลยนะ
Wanna take a flick?
นี่ เปิดนะครับ แล้วก็กด agree to license term and condition นะครับ ตามนี้เลย แล้วกด install นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ กด finish นะ ทีนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าจอ desktop นะครับ โอเค เข้าตัว Net Limiter เลย อ่ะ ตัวนี้เลย
I can't count,
เสร็จปั๊บ พอเข้าไปแล้วนะครับ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เออ เราเข้าทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็ไปเข้าเซิร์ฟ Roblox นะครับ ที่เราต้องการว่าเราจะเข้าเซิร์ฟไหนนะครับ ผมลองจุดพักใจนะ เออ ชอบ ชอบลองจุดพักใจ โอเค แล้วเข้า Roblox ไปเลย พอเข้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คใน Net Limiter นะครับ อ่ะ ขวาบนนะครับ ปุ่ม Search นะครับ พิมพ์ว่า Roblox นะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ เห็น Roblox Game Client ไหมครับ แล้วก็กดมานะ กดลงมาอีกนะครับ แล้วก็หาอันที่มันเป็นเลขยาวๆนะครับ แล้วก็มีแบบเลขวิ่งอยู่นะครับ อันนี้นะ แล้วก็ก๊อปมา ปึ๊บ กด Ctrl C นะครับ ก๊อปมา หรือว่าคลิกขวา Copy ก็ได้นะ เออ ทีนี้มาใน Discord นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้มีเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนาะ โอเค มา ต่อนะครับ ก็วิธีการยิงนะครับ เราก๊อปตัว ไอ พี มาแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการทับ พี อี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ เออ กดคลิกไปตรงนี้นะ เสร็จปั๊บกดเลือกนะครับ อ่ะ เราจะยิง Roblox กดเลือก Roblox นะ เสร็จแล้วเราวาง ไอ พี ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะ เออ เสร็จแล้วกด Tab นะครับ เราใส่เวลานะ ของผมเป็นเป็น plan ของเอ่อ Standard นะครับ ห้าร้อย บาท เจ็ด วันเนาะ ยิงได้นานสุด สามร้อย วิ พร้อมกันได้มากสุด สองเครื่องนะครับ เออ ก็เลือกตามว่าเราเลือก plan อะไรไปเนาะ เออ ของผมเลือก Standard ก็ สามร้อย วิ แล้วก็ สองเครื่องเนาะ เออ ก็ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้นะ สามร้อย วิ เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Tab นี่ เออ กด สามร้อย วิ กด Tab ทีนี้
Two, three, four. How many bitches are at
โอเค ใส่ con แล้วก็ใส่สองเครื่อง โอเค นี่ครับ นี่คือประมาณนี้เนาะ method Roblox ไอ พี นี่ครับ time สองร้อยวิ con สองนะ แล้วกดเถอะอ๋อ shit เอาใหม่โอเค method Roblox ไอ พี tab time สามร้อย tab แล้วก็ con สอง ประมาณนี้นะ แล้วก็กด enter นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูในนี้นะครับ ใน Roblox เนาะ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม เขาจะเดินกระตุกนะ เออก็ดูตรง ping นะ ping ตอนนี้อยู่ที่สามพันสี่นะครับ เออ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคนก็คือแบบจะค้างกันเลย อันนี้คือของ standard นะครับ ก็จะยิงทั้งหมดสามร้อยวิเนาะ อืมนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนพวกอ่า advanced นะครับ ก็สามารถยิงให้ดับได้นะครับ เออ นี่ครับพวก advanced นะหนึ่งเดือนยิงได้มากสุดหกร้อยวินะครับ ยิงในพร้อมกันสามเครื่องเนาะ ก็ยิงทีก็อาจจะดับเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบ map แบบนี้นะครับ ที่มันไม่ได้มีแบบอะไรดีๆขนาดนั้นนะ เออ ก็ยิงแป๊บเดียวก็ดับเลยครับ โอเค อันนี้ก็เนี่ย lag กันไปยาวๆเลยครับ นะ ก็คือถ้าใครมีไมค์ก็เปิดไมค์ฟังได้นะครับว่า มัน lag หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบทุกคนค้างนะครับ เออ นะ ก็สามารถซื้อได้ใน description เนาะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทิ้งลิงก์เอ่อดิดไว้ให้นะครับ ก็มาอ่านประกาศมาอ่านกฎกันก่อนนะครับ ว่ากฎมีอะไรประกาศมีอะไรบ้างนะครับ เออ ก็คือ นี่ครับ เติมเงินคูณสองหมดตอนเที่ยงคืนนี้นะครับ ก็รีบๆรีบๆมาเติมกันเนาะ เดี๋ยว เงินคูณสองมันจะ หมดก่อนนะครับ ก็ตามนั้นครับ อันนี้ครับสามารถยิง Rainbow Six ได้ยิง Free Fire ได้นะครับ เออนะ ก็มาลองมาลองได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจในที่แบบผมสอนไปข้างต้นนะดูในห้องวิธีหา ไอ พี Roblox ได้นะครับ ก็จะมีสอนอยู่เนาะว่าทำยังไงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย